ช่วงวันปีใหม่ค่ะเขาเรียกกันว่าประเพณีปีใหม่กินวอประเพณีนี้เป็นยังไงไปดูค่ะ
อืม
อ่าพาไปเรียนรู้เรื่องราวโอลลี่วิถีไทยอุ้ยสวยมากเลยอ่ะบรรยากาศดีอ่ะ
โอ้ อุ๊ยผมชอบอะมีพลุแบบเนาะดูสวยงามอะ
อ๋อ โอ้โหน่าอิจฉาคนบนดอยเหมือนกันเนาะได้อยู่กับแบบธรรมชาติแล้วบรรยากาศดีๆแล้วก็มีประเพณีดีๆแบบนี้นะคะ
เนาะ เออ ครับ
จะพาไปรู้จักกับประเพณีสุดสำคัญของชาวเผ่ามูเซอร์ในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ก็คือประเพณีประเพณีปีใหม่ของเขาเนี่ยแหละเขาเรียกกันว่าประเพณีกินวอนะคะ
อืม อา ครับ กินวอเหรอ
ใช่ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วค่ะชาวมูเซอร์เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำเกษตรกรรม
อา
อืม
และนับถือผีเนาะนับถือวิญญาณบรรพบุรุษนะคะรวมถึงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ทำต่อๆกันมานะไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการเฉลิมฉลองต่างๆประเพณีนี้นะคะจะจัดในช่วงวันที่หนึ่งถึงสามในเดือนมกราคมนะคะก็คือปีใหม่นั่นแหละวันที่หนึ่งถึงวันที่สามนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ก่อนจะถึงวันนั้นเนี่ยพาคุณผู้ชมไปรู้ก่อนว่าประเพณีนี้เป็นยังไง
อืม
พิธีกรรมนะคะแล้วก็ประเพณีนะคะจะเริ่มต้นด้วยการจุดพลุเวลาประมาณหนึ่งทุ่มและต่อด้วยการทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจากปู่จานนะคะปู่จานก็คือคนทำพิธีในหมู่บ้านแล้วก็จะมีการเต้นจะคึ
อา อืม
อืม
เต้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงตีสามอ่ะ
ครับ
อืม
เต้นจนตีสามอ่ะคุณคิดดูดิ
โอ้โฮ นี่
และเดี๋ยวจะจุดพลุอีกรอบ
อ
อา
ไปจนถึงตีสี่
า
โอ้โฮ
แล้วก็ทำพิธีไหว้เจ้าที่
ค่ะ
ยังไม่จบนะคะชาวบ้านเนี่ยก็จะลุกขึ้นมาทำพิธีอีกอย่างหนึ่งในรอบตอนเช้าด้วย
อา
คือทำตั้งแต่กลางคืนน่ะเต้น
อืม
ค่ะ
เต้นเต้นจุดพลุเต้นเต้นอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จุดพลุนะคะแล้วตอนเช้าก็มาทำพิธีต่อแล้วก็จะรวมตัวกันแบบนี้น่ารักมากคือใส่ชุดพื้นเมืองอ่ะ
อา
อืม
เป็นชุดชนเผ่าของเขาอ่ะ
อืม
สวยงามมากๆนะคะแล้วก็จะอยู่ที่ลานจะคือนะหรือว่าตามสถานที่ต่างๆของหมู่บ้านเราจะเห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยเขาจะใส่ชุดพื้นเมืองของเขาแบบนี้แล้วก็จะมีการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลานจะคือด้วยแล้วก็จะมีพิธีที่เรียกว่าขอบุญ
ครับ
ค่ะ
อืม
และก็ให้ทำการพักเมื่อเข้าสู่ช่วงเวลาบ่ายสามโมงเย็น
อา
อืม
พักตอนบ่ายสามโมงยังไม่จบเท่านั้นนะ
ยังมีอีกเหรอ
ค่ะ
ออกมาเต้นจะคือต่ออีก
โอ
โอ
จนถึง้หกโมงเย็น
้ อุ๊ยนี่ยาวไปเลยเนาะ
เนาะ
เออเห็นไหมคือเต้นกันแบบสนุกสนานเลยก็คือเขาใช้แบบใช้ชีวิตอยู่กับความ
โอ้
รื่นเริงการละเล่นนะคะแล้วก็ความเชื่อการทำพิธี
ผมว่าเขาเชื่ออย่างงี้การเต้นการทำพิธีเนี่ยมันเป็นการเฉลิมฉลองก็
อืม ค่ะ ใช่
รับปีใหม่
ถูกต้อง
ค่ะ
ทั้งปีใหม่จะได้มีแต่ความสุขไง
มีความสุขสนุกสนานใช่ไหม
เออ
อืม
คะสำหรับประเพณีของชาวมูเซอร์เนี่ยก็ถือว่าหาดูได้ยากมีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยนะปีใหม่หากใครแวะไปเที่ยวเจียงใหม่นะเจ้า
ครับ อืม จ้ะ
ลองไปไหมไปดูไปสัมผัสวิถีชีวิตไปร่วมบรรยากาศแบบนี้กันด้วยร่วมประเพณีนี้กันได้นะคะสำหรับชาวมูเซอร์นะที่อำเภออมก๋อยนะคะขอบคุณภาพนี้จาก TikTok ช่องนี้นะคุณ sompochkhotlo นะคะก็เป็นเรื่องราวประเพณีเกี่ยวกับขึ้นปีใหม่ของชาวมูเซอร์หุยสวยอ่ะ
อ่าฮะ ของเขา นี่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 
อืม
จุดพลุเสร็จก็เต้น
สวยงาม ใช่
เออ
เต้นเสร็จจุดพลุอีกรอบนึงแล้วก็
เออ
โอ้โฮ
นอนอ่าตอนเช้าก็มาทำพิธีกันต่อ
เออ โอ้โห
บ่ายสามออกมาเต้นอีกรอบนึง
นั่นไง
เห็นไหม
อืม
รวมๆเขาเรียกว่ากินอะไรนะ
กินวอ
กินวอ
อืมใช่
อ๋อทางเหนือทางมูเซอร์เขากินวอ
ใช่แล้ว
ค่ะ
ส่วนทางนี้เอากินไวน์
คุณอ่ะ ขึ้น ของคุณขึ้นวอด้วย
<chuckles>
<laughs>